วันนี้จะเป็น อี พี Home Tour ของเราเนาะพาทัวร์บ้านเปล่ารีวิวบ้านเปล่าของเรา โอเคครับทุกคน อี พี นี้นะอย่างที่ผมบอกก็จะมีตรวจบ้านแล้ววันนี้ผมก็อยู่กับช่างตั้มนะครับสวัสดีครับพี่ตั้มครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่ตั้มแนะนำตัวแล้วก็มาจากเพจอะไรบริษัทอะไรครับเชิญได้เลยครับพี่
ครับ ครับผมช่างตั้มนะครับจากที House Check Up นะครับรับตรวจบ้านและคอนโดนะครับ
โอเคครับวันนี้จะมาตรวจอะไรบ้างครับพี่
ก็รายละเอียดนะครับตั้งแต่บินโดรนก่อนบินโดรนก็ตรวจเรื่องตัวหลังคาหลังคาแตกร้าวเรื่องการขันน็อตตัวหลังคา
อ่าฮะ บินโดรนด้วย ครับ แล้วนอกเหนือจากตัวโครงสร้างต่างๆข้างบนด้านล่างห้อ็งอะไรอย่างนี้
ก็ก ไล่ตั้งแต่งานฝ้าเพดานครับที่เป็นยิปซัมพวกแตกร้าวพวกคราบเลอะสีด่าง
ครับ
ส่วนงานพื้นก็แยกไปสองส่วน
อ่า ครับ
พื้นชั้นล่างก็จะเป็นงานกระเบื้องดูตั้งแต่กระเบื้องโป่งร่อนไหม
อ่าเวลาจะเคาะเคาะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่
กระเบื้องกระเดิดไหมการไล่ทำการไล่เคาะนะครับ
อ๋อ
ส่วนพื้นด้านบนก็จะเป็นพื้นลามิเนตก็ดูเรื่องยวบรอยต่อของของพื้น
ครับ อืม
กระเดิดไหมเหยียบแล้วยวบไหม
อืม
แล้วก็ซิลิโคนตามบัวผนัง
แล้วก็เดี๋ยวก็มีการดูเรื่องของน้ำรั่วอีกด้วยใช่ไหมครับน้ำรั่วฉีด
ครับน้ำรั่วก็จะมีตั้งแต่พื้นห้องน้ำก็จะมีการขังน้ำก่อน
ครับ
ขังแล้วก็จะมีการทดสอบโดยการเทอร์โมสแกน
อ่าฮะ
ตรวจสอบงานที่เราไม่สามารถมองเห็น
อ๋อ
ได้แล้วก็งานฉีดน้ำ ก็จะมีวัดความชื้นก่อน
อือฮึ ครับ
แล้วก็หลังก่อนฉีดน้ำ แล้วฉีดเสร็จปุ๊บก็วัดไล่วัดความชื้นตามขอบหน้าต่างทั้งหมด ว่ามีการรั่วซึมไหมครับ
อืม อืมโอเคครับก็เบื้องต้นเพื่อนๆที่รอดูคลิปการตรวจบ้านหรือว่ากำลังจะตรวจบ้านถ้าเกิดดูคลิปนี้ก็จะได้ความรู้หรือว่าได้เกร็ดเล็กๆในการที่เราจะไปตรวจบ้านจริงๆแล้วถ้าเกิดมองหาบริษัทในการตรวจบ้านเนี่ยก็
มานี้ครับ ครับ
T Check Up House
ที่ House Check Up
อ๋อขอโทษพี่ขอโทษครับ
ครับ
T House Check Up ทุกคน
Check Up
T House Check Up แล้วก็วันนี้ฝากพี่ตั้มด้วยเนาะแล้วก็ดูภาพรวมเดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้เราจะมีส่วนไหนตรวจสอบอะไรบ้างครับไปทุกคนลุย
ได้ครับผม
นี้บินโดรนอยู่ใช่ไหมครับพี่ตั้ม
ครับบินโดรนครับ
ดูตรงไหนบ้างครับตรงนี้
ก็ดูตอนนี้ถ่ายโดยวิดีโอนะมันสามารถซูมถึงได้สี่เท่า
หลังคาเนาะ ก็ดูเรื่องของความ
อ่า
เรียบร้อยของโครงหลังคาเนาะ
ด้านหลังคาครับการแตกร้าวไหมหลังคาแตกร้าวไหมแล้วก็ตัว
ครับ
ยึดน็อตตัวหลังคา
อืมอืม
ครับ เพราะส่วนมากมันจะรั่วซึมตามรอยน็อตครับ
แต่ว่าตรงนี้เราเราสามารถดูแล้วเห็นได้เลยว่ามันมี
ใช่ใช่ครับ
การผิดปกติหรือว่าการอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็โอเคเรียบร้อยดีฮะไม่มีอะไร
อืมแจ๋วเลย
ก็ แก้รอยต่อตัวครอบหลังคา
ครับ
ครอบสันหลังคา อันนี้เช็คขนาดดูขนาดสายไฟสำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นครับ
ครับ
อันนี้ขนาดสายเบอร์สี่มันมีลายลาย
อ่ากาว
ลาย neutral แล้วก็กาว
นิวตัน ครับ
ครับก็ดูว่าสีถูกต้องไหมขนาดสายถูกต้องไหมครับ
อ่าฮะ ก็เอาไว้สำหรับติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นตรงนี้โอเค
ใช่ใช่ครับ เช็คความถูกต้องของสาย
อ๋อ
อันนี้คือสถานะปกติ
ครับ
ครับอันนี้ผมจำลองต่อปลั๊กให้ดู
ได้โอเค
ครับแล้วก็ดูว่ามันเบรกเกอร์กันดูดทำงานได้ปกติไหมก็กดตัวนี้ แล้วก็ตัดตัดการทำงาน
อืมใช่มันเป็นปุ่ม test หรือว่าปุ่มอะไรในตรงเครื่องทำน้ำอุ่น
ใช่ครับปุ่ม test เบรกเกอร์กันดูด
อ่า
ปกติเขาไม่ให้เกินสามสิบมิลลิแอมป์ตามกฎหมาย
ครับ
ครับมันก็จะทิปเลยถ้ามันรั่วเกินสามสิบมิลลิแอมป์
อืม ตัด ตัดนะตัดเลยโอเค
ตัดตัดเลย ครับ
อันนี้พี่กำลังทำ test ขนมปัง
ดูว่าในท่อมีเศษปูน
อ่า
อุดตันหรือขวางทางเดินอุจจาระไหมอ่า
อ๋อ
ก็เราโดยใช้จำลองโดยเป็นขนมปัง
มันจะสังเกตยังไงครับพี่
ก็เดี๋ยวดูที่บ่อบำบัด
อ่าฮะ
ตรงในบ่อว่าจะมีเศษขนมปังลงไปครบไหมครับ
อ๋อถ้าคือถ้าลงไปครบคือไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดหายไป
ไม่มีปัญหา เราก็สันนิษฐานเบื้องต้นว่าในท่อมีเศษปูน
อุดตันอยู่
อุดตันอยู่ขวางอยู่
ขวางอยู่ก็ทำให้มันแบบไม่ไปครบชิ้นส่วน
ขวางอยู่ ใช่ครับ
โอเค
บอกเลย
เราไปดู เดี๋ยวเราไปดูในบ่อบำบัดว่า เดี๋ยวผมก็ มุดท่อลงอะไรวะเนี่ยพี่หนุ่ม <laughs> อันนี้คือหายไปไหมพี่ตั้ม
ก็ของผมจะแยกเป็นห้องถ้าเป็นเส้นก็มีห้องสอง
อือฮึ
เป็นสี่เหลี่ยมห้องหนึ่ง
อือฮึ
แล้วข้างล่างเป็นสามเหลี่ยมนี่ครับที่ลงมาใหม่ล่าสุดนี่ก็จะแยกสัญลักษณ์ไว้
อ๋อ แล้วอย่างนี้คือปกติไหมครับ
ก็ปกติครับ
ไม่ได้มีปัญหาอะไร เรียบร้อยตรวจบ้านเรียบร้อยครับโดยรวมเป็นไงบ้างครับพี่ตั้ม
ครับตรวจเรียบร้อยครับ โดยรวมเรียบร้อยดีครับงาน
เรียบร้อยดี
ไม่มี major ที่เป็นรายการหลักพวกแคกแตกร้าวเนี่ยไม่ไม่มีเลยจะมีพวกผิวไม่เรียบบ้างเล็กน้อยพวกงานฝ้างานผนังน้ำรั่วซึมไม่มีครับ
น้อยมาก ได้อันนี้มาพูดถึง
ครับ
service ของพี่ตั้มคือพอจบรอบนี้เป็นการตรวจครั้งที่หนึ่ง
ใช่ครับ
และทีนี้มันจะมีมียังขั้นตอนยังไงต่อครับ
ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมก็กลับไปทำรายงานเพื่อให้โครงการดูรายละเอียดแล้วก็มาเก็บงาน
อ่าเก็บงานตามที่เราติดสติกเกอร์ติดอะไรแบบนี้เนาะ
ครับ ใช่ใช่
หลังจากนั้นเราก็จะมาตรวจครั้งที่สองอีกถูกไหมครับ
ตรวจครั้งที่สองก็เดี๋ยวทางโครงการเขาดูรายการแล้วก็นัดวันเข้ามาอีกทีหนึ่งครับ
นานวันเข้ามาดูว่าสิ่งที่เรามีให้แก้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ
โอเค วันนี้ตรวจบ้านก็ขอบคุณพี่ตั้มมากเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีตรวจครั้งที่สองเนาะหวังว่าจะแบบ
ครับได้ครับ
เรียบร้อยหมดดีแล้วจะได้บ้าน โอเคครับ
ได้ครับ
ฝากทุกคนไว้กับ T House Check Up ใช่ป่าวะพูดหลายทีแล้วกูกังวลแล้วเนี่ย โอเค โอเค ขอบคุณพี่ตั้มมากครับคร
ครับสวัสดีครับ
ับ ตอนแรกจะมารีวิวบ้านเปล่าก่อนที่จะตรวจบ้าน แต่บังเอิญมาไม่ทัน ช่างมาก่อนก็เลยให้ทีมงานเขาตรวจบ้านไปก่อนประมาณหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราก็รีวิวทีหลัง เพราะว่าไม่อยากรบกวนพวกพี่เขาทำงานปะเดี๋ยวพาดูบ้านเลย
อืม
บ้านของผมนะครับเป็นทาวน์โฮมสี่ห้องนอนสามห้องน้ำจริงๆห้องนอนข้างล่างกับห้องนอนที่สี่อ่ะมันก็จะเป็นแบบห้องอเนกประสงค์แหละ
อืม
แต่เขาก็เรียกว่าสี่ห้องนอนสามห้องน้ำไปเดี๋ยวเรามาดูนี่คือหน้าบ้านแล้วก็หน้าตาของ My home ไป let's go พี่หนุ่ม follow me ทุกคนครับนี่คือหน้าบ้านของผมนะครับ เท่าที่คุณเห็นสัดส่วนทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะเป็นกำแพงหน้าต่างบริเวณบ้านนี่เป็นของผมทั้งหมดเลยนะครับผมปกติแล้วอ่ะนี่เป็นไซส์ทาวน์โฮมที่ผมได้บริเวณหน้าบ้านความยาวเนี่ย
กว้างกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา
ไม่กว้างกว่ายาวกว่าเพราะว่าโครงการเนี้ย
ยาวกว่า
กว้างเท่ากัน แต่ความยาวอ่ะผมได้ค่อนข้างยาว มันจะมีพื้นที่ในการทำสัดส่วนต่างๆ ได้มากขึ้น โอเค ผมก็เลยเริ่มที่โซนหน้าบ้านก่อน ถ้าเกิดพี่หนุ่มหันมาจากเข้าหันเข้าหน้าบ้านมันคือขวามือ แต่ถ้าเกิดหันออกจากบ้านเนี่ยคือซ้ายมือ ตรงเนี้ยผมจะทำเป็นมุมเช็คอินของบ้าน คืออย่างนี้ ใครที่เข้ามาบ้านผมอ่ะ ถ้าอยากได้ Wi-Fi อ่ะต้องถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินที่บ้านผมก่อน มันจะเป็นมุมแบบพพี่หนุ่มไปคาเฟ่ป่ะ มันจะมีมุมถ่ายรูป signature ของแต่ละคาเฟ่ บ้านผมก็จะมีมุม signature ของบ้านผมกัน ก็คือจะเป็นมุมเนี้ยแหละ ที่ให้คนมาถ่ายรูปเช็คเช็คอิน แล้วก็ผมจะให้รหัส Wi-Fi เข้าไป
เช็คอินฟรี Wi-Fi
เออ เช็คอินฟรี Wi-Fi ถ้าเกิดใครไม่เช็คอินผมไม่ให้ Wi-Fi นะ ดูเลยนะคนมาบ้านผมเช็คอินก่อน แล้วค่อยได้ Wi-Fi ไป เออก็จะมีแบบโซนแบบถ่ายรูป อาจจะมีไฟ โลโก้ หรือว่านิวแบบไฟนีออนอ่ะ แล้วก็เขียนเป็น iJeff อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งปกติคาเฟ่จะมีที่นั่งโต๊ะหนึ่งตัว อาจจะเป็นต้นไม้หนึ่งต้นแค่เนี้ย แล้วแล้วก็บริเวณเนี้ยก็ปูหญ้าเทียมเอาไว้แบบว่าสังสรรค์ตรงนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกอะพอบ้านมันยาวใช่ป่ะไอ้ตรงเนี้ยครึ่งหนึ่งอะมันจอดรถได้ และอีกครึ่งหนึ่งมันก็เหลือพื้นที่ให้แต่งอีกอีกประมาณหนึ่งผมก็เลยจัดตรงเนี้ยเป็นแบบ
ฟุ้งฟุ้ง
ฟุ้งวันนี้นะครับเราอยู่กับสถาปนิกนะครับ ไม่ใช่สถาปนิก นี่คือสถาปนิกอันนึกโอเค เธอต่อเลย บอกก่อนว่ามุมมุมมุมขวาถ้าหันออกหน้าบ้านเนี่ยผมให้สิทธิ์เขาเดี๋ยวนั้นคุณได้สิทธิ์คนนั้นเดี๋ยวนี้ครับ
ไม่คือมันอะให้โจทย์ว่าฝั่งเนี้ยจะต้องมีน้ำพุ เพราะว่าแบบเหมือนเป็นฮวงจุ้ยว่าเข้าบ้านนะน้ำจะต้องอยู่ซ้ายมือ
อ่า น้ำซ้ายไฟขวา
อืมก็เลยคิดว่าเออคงคงจัดสวนแหละอะไรเงี้ยแต่ก็มาดูกันแล้วกันว่าฝั่งซ้ายหรือขวาใครจะแบบปังกว่ากันเออ
อืม เพื่ออะไรไปถามก่อนว่าเพื่ออะไร
ก็ต้องมีการเกทับกันบ้าง
อ่าเข้ามาในบ้านครับ ต้องบอกก่อนว่าพื้นที่ที่เป็น living room หรือโซนห้องนั่งเล่นของเราอ่ะ จะเป็นสไตล์ minimal and cozy
แต่หน้าบ้านคือ loft จัดเลยนะ
ใช่
loft จัดจัด
มันก็อาจจะแตกต่างกันนิดนึงอ่ะเนาะก็ตรงนี้ก็เป็นโซฟาแหละพรมวางต่างๆ
อืม
แล้วก็มี
อืม
ชั้นทีวีวางทีวีตรงนี้
อืมอันนี้ก็เป็นห้องนอนข้างล่างที่เรียกว่าห้องนอนได้ไหมอ่ะมันก็มันก็ไม่ได้เชิงถึงห้องนอนแต่ว่ามันเป็นห้องแบบห้องอเนกประสงค์อ่ะเออ
อเนกประสงค์ ห้องตรงเนี้ย mood มันก็จะต่างกันอีกเว้ยคือ mood มันจะเป็น
อืม
mood แบบ
มืดมืดจะทำ
มืดมืดทึบทึบ
จะทำไว้เพื่อแบบดูหนังอะไรอย่างเงี้ย
เออคือเข้ามาจะได้อีกอารมณ์หนึ่งคือแบบเหมือนเรามาฟักตัวอยู่ที่นี่อ่ะและอีกอย่างคือจริงๆอยากให้มันเป็นคล้ายๆกับสตูถ่ายทำแบบหรือพูดรีวิวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบให้มันเป็นห้องแบบ entertainment อ่ะแต่ว่าจะเป็นอารมณ์แบบมัวๆนิดนึงแล้วก็ แม่เธอกับพ่อเธออ่ะก็อาจจะใช้มานอนห้องนี้บ้างเวลาที่แบบแกมาหาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ใช้ตรงนี้เป็นห้องนอนไป
หลังบ้านก็ประมาณสองเมตรเนาะ
เออหลังบ้านสองเมตร
กว้างไปประมาณสองเมตรยาวก็เท่ากับหน้าบ้าน
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวทำครัวก็จะต่อครัวนี่แหละแล้วก็เดี๋ยวทำมีโซนซักล้างแบ่งอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะ
ครัวที่ไม่เคยได้ใช้
ไปดูข้างบนดีกว่าเสียเวลา
ขึ้นมาเลยค่ะ ข้างบนจะมีสี่ห้อง
ใช่เอ้ยมีสามห้อง ว่าจะติดโคมไฟระยะ ลงมาประมาณนึงเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองไปดูก่อนคือโคมไฟอะได้แบบแล้วแต่เราดูมันจะติดยังไง
ติด
มีห้องน้ำ จริงๆมันเป็นห้องน้ำชั้นสองแหละเป็นแบบห้องห้องน้ำกลางที่แบบสามห้องนี้ใช้ได้ใช้งานได้หมดเลยเดี๋ยวเข้ามาดู
อืม
เดี๋ยวติดเครื่องติดเครื่องทำน้ำอุ่นจริงๆส่วนใหญ่ตรงเนี้ยห้องห้องน้ำเนี้ยน่าจะเป็นป้ากับแม่ได้ใช้แหละ แล้วก็เข้าไปห้อง Master Bedroom ต้องบอกก่อนว่าเออลืมบอกไปว่าจริงๆบ้านเราไม่ได้ built in
คือจะไม่ built-in เลยใช่จะใช้เฟอร์ลอยทั้งหมดเพราะว่าเผื่อแบบมันพังเผื่อว่าเราอยากเปลี่ยน
เฟอร์ลอย อืม
mood เราจะได้แบบง่ายๆต่อการเปลี่ยน
เออ
แล้วคือแบบที่เนี่ยมันดีมากเพราะว่า เพดานอ่ะเขาสูงแบบ
เออเพดานสูงจริง
สูงมาก
สามจุดเจ็ดได้ปะ
สามจุดเจ็ด
เออ
ใช่
คุณเงยกล้องแล้วยังไม่ถึง
ไม่ถึงนะสูงจริงสูงจริงเพดานสูงมาก
มันสูงมาก คือแบบว่ามันทำให้แบบไม่รู้สึกอึดอัดอะในห้อง master bedroom เนี่ยเขาก็จะมีแบบระเบียง
เออระเบียงนี่
มีระเบียงที่แบบใช้งานได้จริงนะคะทุกคน
ใช่ระเบียงใหญ่อยู่นะโอเคนะเพราะว่า
ยืนสองคนได้ไหมไหนลองยืนสองคนสิ
ไม่เธอเพราะว่าจริงๆอ่ะตรงเนี้ยระเบียงตรงเนี้ยคอมแอร์ไม่ได้อยู่ตรงนี้
อืม
คืออยู่หลังบ้านหมดทำให้ตรงเนี้ยมันประหยัดเออตรงนี้ก็เดี๋ยว
มี space แบบ
เป็นตู้เสื้อผ้า คิดว่าน่าจะซื้อจากอีเกียนะตู้เสื้อผ้าอย่างนี้ไปไปดีไซน์มาแล้ว master bedroom มีห้องน้ำในตัว ก็โอเคเลย ห้องน้ำส่วนตัวตรงนี้ก็ใช้งาน ได้ดีเลย จะเห็นได้ว่ามีสติกเกอร์ก็คือพี่เขาตรวจบ้านไปแล้วประมาณหนึ่งนะ ส่วนอันนี้จะเป็น
อันนี้เป็นระเบียง
อันนี้จะเป็นห้องนอนป้ากับแม่ ก็เดี๋ยวซื้อเตียง ตู้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจัดแต่งให้นะป้ากับแม่ไม่ต้องห่วงตรงนี้มันเป็น auto lock นะ มันเป็น auto lock ดูนะ เนี่ยล็อกเลย เราต้องมากดล็อกเห็นปะเราไม่ต้องไปพอเราปิดปุ๊บเราไม่ต้องไปกดล็อกเพราะมันเป็น auto lock ตรงเนี้ย
แล้วก็ล็อกได้อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ใช่ แจ๋วปะ แล้วก็ นี้จริงๆมันคือห้องนอนที่สามแต่ว่าเราจะจัดเป็นห้องทำงานผมกับแคทจะค่อนข้าง มีงานเยอะเนาะ
Work hard
เออ
เพราะเรามีหนี้แล้ว
ถ้าใครต้องการที่จะ หา graphic design งานต่างๆ
อืมนี่
Management Page Facebook ยิง ad content หรือว่าอย่างอื่นอย่างเงี้ย ก็สำรวจเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียก็ติดต่อเข้ามาได้
ติดต่อเลย
รับทำครับ โอเค อันนี้เป็นห้องทำงาน ห้องทำงานประมาณนี้ประมาณนี้ไปเดี๋ยวเราไปสรุปข้างล่างว่าบ้านบ้านโดยรวมแล้วเป็นยังไงไป ก็วันนี้เราก็พาทัวร์บ้านเปล่ารีวิวบ้านเปล่าของเราที่เราเพิ่งซื้อเนาะแล้วก็มีเอ่อ ตรวจบ้านด้วยก็ฝากทุกคนครับวันนี้จะเป็น อี พี Home Tour ของเราเนาะ
เดี๋ยวค่อยแบบมาละเอียดละเอียดตอนที่เรากำลังบิวกำลังทำดีกว่านะอันนั้นน่าจะน่าสนใจกว่านะ
เออ เออเดี๋ยว ใช่เดี๋ยวยังไงอัปเดตกันอีกทีเรื่อยๆครับแต่ก็คลิปนี้มันจะไม่ได้อัปเดต
ใช่
real time ขนาดนั้นเพราะว่าอย่างที่บอกอะผมค่อนข้างปิด ไม่อยากให้ป้ากับแม่รู้จนกว่าบ้านจะสร้างเสร็จก็ประมาณราวๆใช่เดี๋ยวถ้าบ้านเสร็จก็จะอัปเดตเรื่อยๆแหละว่ามุมไหนเราเป็นยังไงเนาะโอเค
ถ้าคลิปนี้ออกไปคือป๊ากับแม่รู้แล้ว
ฝากทุกคนครับกดไลค์ Subscribe ให้กับช่อง iJeff ครับก็ทุกรายการทุก อี พี รวมถึง hometour ของเราก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายป่งๆ
บ๊ายบาย